เมื่อผมพูดไม่ไหว เลยมีน้องในสตรีมใจดีมาขอพากย์ให้หนึ่งเกม จะเป็นยังไงไปฟังเสียงน้องกันเลยครับ
บรรยายแทนเองนะครับเกมเนี้ย ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
ได้ยินครับพี่ได้ยินอยู่
โอเค ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้โห ผมเนี่ยมันเป็นคนบรรยายครั้งแรกนะครับ จังหวะนี้นะครับ ตัว test ยังไงหลบอยู่หลังรถนะครับยังไงโอ้โหตอนนี้ คนที่มา test clan อยู่ข้างหน้านะครับไม่รู้ชื่อนะครับตัวโอนะครับยังไง ตัว test เอายังไงเอา snipe ยิงเอาไม่โดนนะครับยังไงเป็นเกมอัดตัวหรือเปล่าครับตัว test ปัดซ้ายมาปัดขวายิงไปโอ้ไม่ตายไม่โดนยังไงปัดซ้ายโอ้โหโดนอัดตัวยังไงครับตัว test จะเอายังไงครับตอนนี้ตัว test ลำบากแล้วนะครับโดนอัดตัวแบบนี้ยังไงตัว test ปัดซ้าย อ้อมรถยังไงยิงโอ้โหหัวแตกไปเรียบร้อยสุดยอดจริงๆนะครับตัว test คนนี้โอ้โห ตัว test ของดีสุดนะครับตีแท็กนะครับผมโอ้สุดยอดจริงๆนะครับตัว test คนนี้ <laughs>
น้องพูดน้องบรรยายขนาดนี้ไปสร้างห้องไปสร้างช่องก็ได้นะ จังหวะนี้เซนสี่มาแล้วครับ จุ๊บหลบอยู่หลังกล่องสไนด์มุมขวา
ต่อเกมที่สองนะครับตัว test จะยิงขาไหมยิงขาโดนไหมนะครับตัว test ยังไงอู้ไม่โดนนะครับยังไง <coughs> มาดูทางด้านของคน test นะครับคน test ยิงไปไม่โดนยังไงคน test จะยิงไหมตอนนี้ตัว test จัด snipe คน test จะเอายังไงคน test อ้อมหลังอ้อมซ้ายอ้อมขวายังไงนะครับตัว test ตั้ง ice wall ยังไงตัว test เอ้ยไม่ใช่ตัว test ตั้ง ice wall เอ้ยตัว test <coughs> โอ้โหไม่โดนยังไงโอ้โหคน test ยิงหัวนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับมาเสียงมันจะแปลกๆนะครับ <coughs> เอาแล้วตอนนี้ตัว test คนที่มา test clan นะครับต้องพันยาเรียบร้อยยังไงคน test ยิงมาทะลุ ice wall ยังไงนะครับยิงโอ้โหไม่ตายโดนอัดตัวยังไงโอ้โหโดนคน test เก็บไปเรียบร้อยนะครับคน test นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอด เลยนะครับคน test มันเจ๋งสุดๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆมาดูต่อกับเกมที่3นะครับว่าจะเป็นใครเป็นคนชนะนะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับ เกมที่3นะครับเกมที่2นะครับเกมที่3นะครับ ตัว test ยิงโอ้โหหัวแตกไปเรียบร้อยยังไม่ได้พูดขาดคำอะไรเลยนะครับงูหูหัวแตกไปเรียบร้อยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ คู่ test คนนี้ เอาละฮะมาดูต่อเกมที่3นะครับยังไงตัว test มาตัว test ตั้งไอ้วอ ยังไงตัว test เดินเดินไปเดินไปคานไปยังไงตัว test จะเอายังไงนะครับ ตัว test ยิงโอ้โหไม่ตายยังไง ตั้งวอโอ้โหฝั่งนู้นใช้ปืนฝั่งนี้ใช้ปืน ปืนอะไรวะปืนสอบบอกนะครับโอ้โหตอนนี้ฝั่งตัวฝั่งนู้นนะครับ ต้องพันยาก่อนนะครับยังไง ตอนนี้จอยวอยังไงปัดโอ้โหหัวแตกไปเรียบร้อยยังไงโอ้โหมันเจ๋งสุดๆเลยนะครับ ตัว test คนนี้มันสุดจริงๆนะครับ สุดไม่มีใครเอาลงได้นะครับ โอ้โหต้องมีคนเอามาต้องมีคนมาเอาลงคนนี้ให้ได้นะครับ สุดยอดจริงๆ ต้องมาต่อเกมที่5นะครับ จะยังไงนะครับ สุดจริงๆกับคู่นี้นะครับ
โอ้โดนหัวไป73
ต่อเกมที่5นะครับ พี่คนไทยนะครับยังไงโอ้โหกินยาไอ้กินน้ำก่อน test ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ยังไงตัว test นะครับ ตัว test ยังไงตัว test เก็บไอ้ดอบอยู่นะครับ ตอนนี้เอายังไงนะครับ คุณโอจะเอายังไง ไม่รู้นะครับ อ่านตามชื่อนะครับ คุณโอลงมาแล้วคุณโอถือปืนสองบอกปัดซ้ายปัดขวาไอ้ตั้งไอ้วอก่อนนะครับตั้งไอ้วอเรียบร้อยตั้งไอ้วอยังไงตั้งไอ้วอ เอาละตอนนี้นะครับคุณโอนะครับ คุณโอตั้งวออีกแล้วโอ้โหยังไงตัว test จะยิงนะครับโอ เอาแล้วฮะตอนนี้คุณโอนะครับสุดยอดจริงๆนะครับยังไงคุณโอจะแก้เกมได้ไหม โอจะแก้เกมได้ไหม เอาละฮะตอนนี้ต้องมาดูทางด้านของคุณโอนะครับ คุณโอจะแก้เกมได้ไหมคุณโอโดนโอ้โหคุณโอปัดหัวไปโดนหัว44นะครับยังไงนะครับ คุณโอปัดซ้ายปัดขวาตั้งวอ แดงใต้วออีกหนึ่งทีนะครับยังไงคุณโอจะยิงหัวโอ้โหตัว test เก็บไปเล็กร้อยนะครับ ตัว test เนี่ยมันสุดจริง ๆนะครับ ทั้งยิงทั้งเก่งทั้งหัวเก่งทั้งตัวนะครับ สุดยอดจริง ๆ มาดูต่อเกมที่6นะครับ เกมที่6นี้จะเป็นยังไง <coughs> ตัว test 44
44ไล่ต่อต่อไปโอเคครับ
ตัว test ปัดมาปัดซ้ายปัดขวายังไงนะครับ
เดี๋ยวพี่จะเล่นด้วยพี่จะฝึกด้วยไฮไลท์
ซ้ายปัดขวายังไง คุณโอมาแล้วคุณโอยิงไปหัวมันโอ้โหตอนนี้ครับ เอาแล้วตอนนี้ คุณตัวเทสนะครับยิงสไนไปหนึ่งนัดไม่ตายนะครับตอนนี้คุณโอพันยาอยู่นะครับคุณเทสเอ้ โอ้โหยังไงตัวนี้ตัวเทสเจ็บหนักเรียบร้อยนะครับโอ้โหตอนนี้ตัวเทสเก็บไปอีกทีนะครับสุดยอดมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆ ไม่น่าเชื่อต้องเชื่อนะครับว่าตัวเทสคนนี้มันเก่ง มาดูต่อเกมที่7นะครับว่าเกมที่7คุณโอจะพลิกเกมได้ไหมยังไงว่าเกมที่7นี้คุณโอจะพลิกเกมได้ไหมนะครับ ตอนนี้ฮะคุณพี่ตัวเทสนะครับคุณพี่ตัวเทสตั้งไอวอลมาตอนนี้ติดไอวอลยังไงปัดซ้ายปัดขวา ตอนนี้ชักกระสุนอยู่นะครับ เอาละตอนนี้กำลังอยู่ยืนรอคู่ต่อสู้นะครับคู่ต่อสู้จะโผล่ออกมาไหมนะครับ ตอนนี้ทางด้านคู่ต่อสู้นะครับอยู่ที่ อยู่ที่ไหนวะ
อยู่ใกล้ๆแถวเกาะสี่อ่ะ ใกล้ๆด้านหน้าแล้ว มาแล้ว
ตอนนี้เอาละตอนนี้ <coughs> ตัวเทสอยู่เจอกับคุณโอนะครับคุณโอยังไง คุณโอจะแก้เกมได้ไหม คุณโอยิงไปไม่โดนนะครับยังไงคุณโอจะแก้เกมได้ไหมนะครับดูกันผู้ชมโอ้โหคุณตัวเทสทะลุไอวอลมันยิงหัวแตกไปเรียบร้อยสุดยอดมากเลยนะครับ เอาละฮะตอนนี้เป็นเกมตัดสินแล้วนะครับว่าจะใครจะชนะ ว่าคุณฝั่งของคุณโอจะแก้เกมได้ไหมนะครับมาดูกัน ดูท่าว่าคุณตัวเทสต้องอ่อนให้คุณโอนะครับดูท่า อย่าตกเขา7-0สิครับ
ดูเหมือนฝั่งตรงข้ามจะเน็ตปิง
เอานะฮะตอนนี้ทางด้านของคุณโอนะครับ เอ้ยคุณโอนะครับตัว test นะครับ โอ้โห คุณโอต้องออกเกมนี่เลยนะครับ สุดยอดจริงๆตัว test คนนี้ สกอร์เป็นไปด้วย8-0นะครับ คุณโอนี่มันสุดจริงๆนะครับ
เป็นว่าออกเกม มา
เอ้ยไม่ใช่ตัว test นี่มันสุดจริงๆนะครับ